วิธีประกอบรถแบตเตอรี่ Mercedes-Benz 7996 ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ล้อค่ะ ล้อหน้าล้อหลังเหมือนกันนะคะ ใส่สลับก็ได้ สวมล้อเข้าไปค่ะ ใส่แหวน ใส่ตัวล็อกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระโปรงหน้าค่ะ เรียงของลักษณะอย่างนี้นะคะ ใส่กระโปรงหน้าแล้วก็กันลมค่ะ มันจะมีล็อกอยู่ กดลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่เบาะค่ะ ใส่ขั้วใส่เบาะนะคะ เช็คดูว่าขั้วมันเรียบร้อยหรือเปล่า ใส่บังโคลนท้ายนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ พวงมาลัยค่ะ ใส่ตามสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จมันค่ะ อะแดปเตอร์หม้อแปลงไฟ ที่เสียบอยู่นี่นะคะ นี่ มีไมโครโฟนด้วย จะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ หมุนให้หน่อย หมุนให้หน่อยค่ะ หมุนหน่อย หมุนหน่อย อย่างนี้นะคะ